ครับวันนี้มากินอาหารบุฟเฟ่ต์ทะเลนะครับ มีหลายอย่างให้เลือกนะครับ โอ้ หอยตัวใหญ่ กั้ง เดี๋ยวไปดูคลิปตอนกินนะครับ อันนี้ก็มาถึงคลิปกินนะครับ กำลังย่างกั้งย่างกุ้ง กับ หอยแมงภู่นะครับ หอยแมงภู่ มีปลู นี่ครับกำลังจะย่างครับ นี่ก็จะเป็นชุดย่างหมูกระทะนะครับ กำลังกินอย่างอร่อยอร่อย คนก็เยอะพอสมควรนะครับ กำลังย่างกุ้งนะครับ ยังไม่ได้กินกุ้งเลย กุ้งเขาปล่อยนานครับกว่าจะได้ลงมา แสบแสบแสบบะบู มาเลยครับปลาแซลมอนปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเด้อครับปลาแซลมอน ไม่ได้กินโดนเลยไหมแม่นสองสามเดือนแล้วบ่ แสบขึ้นในห่างมาบู้เนี่ย มาเด้อครับมาเด้อ กินเสร็จแล้วก็กลับตัวบาดนี้หาหลับหานอนแล้วครับพี่น้อง ไฟสลัวสลัวนอนเบิ่งโทรทัศน์ อ้ายกินอิ่มแล้วลืมถ่ายคลิปตอนออกจากร้าน คาแต่ไฟ สำนีละเด้อ อิ่มคัก